คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้นะครับเราลากันไปด้วยภาพของอาคารถล่มนะครับเป็นอาคารอายุเกือบ 50 ปีที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 7 รายครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับผมพลวัฒน์และทีมงานต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่